สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัยร่วมกับสถาบันเกอเทประเทศไทย จัดนิทรรศการจักรวาลมนุษย์และสติปัญญา Universum Men Intelligence ค่ะ ดร.รุ่งอรุณไสยโสพลผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านส่งเสริมมาตรฐานการศึกษา ผู้แทนรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการจักรวาลมนุษย์และสติปัญญา Universum Men Intelligence หรือ UMI พร้อมด้วยนายโยธินสมมโนนนท์ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัยให้การต้อนรับมิสลิกกี้ลีพิเซน เลขานุการเอก ฝ่ายสื่อมวลชนและวัฒนธรรม สถานเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และมิสเตอร์ซัชชาฟาบี รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันเกอเทประเทศไทย สำหรับการจัดนิทรรศการในครั้งนี้เป็นการจัดนิทรรศการสัญจรที่นำเสนอผลงานวิจัยจากประเทศเยอรมนี โดยนำเสนอในรูปแบบงานนิทรรศการที่เข้าใจง่าย จัดขึ้นโดยสมาคมมักพรังซึ่งเป็นสถาบันวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของประเทศเยอรมนี นำเสนอในประเด็นเกี่ยวกับการค้นหาคำตอบว่ามนุษย์เรามาจากไหน อนาคตของมวลมนุษยชาติจะเป็นอย่างไร และสติปัญญาจะช่วยมวลมนุษย์ได้อย่างไร โดยจะแสดงระหว่างวันที่ 1 ตุลาคมถึง 30 พฤศจิกายน 2566 ณ อาคารพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ อาคาร 2 ชั้น 3 ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัย นอกจากนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัยยังได้มีความร่วมมือกับสถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ในการจัดแสดงภาพยนตร์สั้น 360 องศา Star Dreaming Show ในโดมท้องฟ้าจำลอง เพื่อให้ผู้สนใจได้ศึกษาเส้นทางแห่งดวงดาวสุดตระการตา ตามแบบฉบับของชาวพื้นเมืองออสเตรเลีย โดยจะฉายหลังจากการชมการแสดงทางท้องฟ้าจำลองก่อนฉายภาพยนตร์เต็มโดมทุกรอบ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2566 ค่ะ
ก็วันนี้ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะครับมีกิจกรรมดีๆนะครับที่อยากจะเชิญชวนน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับรวมถึงประชาชนทั่วไปนะครับให้มาร่วมค้นหานะครับคำตอบกับนิทรรศการนะครับอันแรกเลยนะครับที่เราได้ ความร่วมมือนะครับจากสถาบันเกอเต้นะครับแล้วก็สถานทูตเยอรมันแห่งประเทศไทยนะครับก็คือในเรื่องของนิทรรศการ เป็นภาษาเยอรมันนะครับก็คือ Universum นะครับแล้วก็ Mensch นะครับ Intelligence มันก็จะเป็นเรื่องของจักรวาลนะครับมนุษย์แล้วก็สติปัญญานะครับเราจะมาดูว่าเอ๊ะมันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของภาษาเยอรมันเนี่ยก็น่าสนใจมากที่จะมาศึกษานะครับนิทรรศการนี้นะครับจัดที่ประเทศไทยเป็นแห่งแรกนะครับและหลังจากนี้เนี่ย จะเดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับจะอยู่กับเรา2เดือนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนตุลาถึงพฤศจิกาอันนี้ก็จะเป็นอะไรกิจกรรมที่เรียกว่าหมุนเวียนนะครับมาสร้างความสนุกสนานและก็ให้ความรู้นะครับกับพวกเราที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะครับอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับก็จะเป็นความร่วมมือของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพเนี่ยนะครับร่วมกับสถานทูตออสเตรเลียครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ เรียกว่าสถานทูตออสเตรเลียเนี่ยนะครับเขาจะมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับอารยธรรมการดูดาวนะครับของชนพื้นเมืองเขานะครับเขาจะทำมาเป็นภาพยนตร์ full dome นะครับซึ่งเราจะเอาภาพยนตร์เนี่ยนะครับเข้าไปแทรกในระหว่างการ เรียกว่าการแสดงทางท้องฟ้าจำลองเพราะปกติแล้วเนี่ยการแสดงทางท้องฟ้าจำลองเนี่ยก็จะมีการบรรยายดาวครึ่งชั่วโมงนะครับดูหนัง full dome อีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็หนังของออสเตรเลียก็จะยาวประมาณ 7-8 นาทีฮะเราก็จะเอาแทรกเข้าไปนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะฉาย full dome เนี่ยประมาณ 1 เดือนนะครับก็คือเรื่องของ Star Dreaming นะครับเป็นอารยธรรมการดูดาวของเขาถ้านักเรียนนะครับประชาชนทั่วไปที่สนใจที่จะมาชมนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้ทุกรอบนะครับเปิดฉายในเดือนตุลาเดือนทั้งเดือนเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมศึกษาค้นคว้านะครับแล้วก็สนุกสนานไปกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพครับผม